ศศิศ
ถ่ายแล้วอ่ะ สุขศศิศ อันนี้ไม่ใช่ชาร์จ
อ่า วันนี้ใส่เสื้อเต็มยศเลยนะ
อ้าวเรารู้ว่าเรามาถ่ายรายการสุขศศิศเราก็ต้องใส่เสื้อ เอฟ บี ที มาสิ เออแต่อากาศช่วงนี้มันเย็นไงก็เลยต้องแบบใส่เป็นแจ็คเก็ตมา
อืม อันนี้ร้านริมทะเลที่เราเคยมา
ใช่ไม่ต้องพูดถึงร้านนี้เยอะใครอยากรู้ว่าร้านนี้เป็นยังไงย้อนไปดู
อ่า
อี พี ที่ ยี่สิบสี่
อืม
อี พี ที่ ยี่สิบสี่ ส่งท้ายปีเก่าต้อนรับปีใหม่
อืม
เราก็เคยมาถ่ายกันที่นี่แล้วร้านนี้เป็นอะไรยังไงลองไปดู
อืม
อี พี ยี่สิบสี่
อืม
เราไม่อะไรมากวันนี้เรานัดกับรุ่นพี่คนหนึ่งไว้
อืม
ก็จะเรียกว่ามันเป็นความสุขของศศิศก็ได้นะเพราะมันเป็นความสุขของบอลจริงก็เอาจริงเมื่อคืนเพิ่งนั่งเมาอยู่กับเขาเอง
อืม
<laughs> วันนี้ก็เลยชวนเขามากินข้าวมาพูดคุยแล้วก็เห็นคอมเมนต์หลายๆคอมเมนต์ด้วยที่ผ่านมาลองย้อนไปดูได้เลยว่าอยากจะคุยกับโค้ชคนนี้อยากคุยกับรุ่นพี่คนนี้
อืม
อะไรอย่างเงี้ยว่าเออแต่มันก็โอเคเพราะเราก็สนิทกับเขาเขาก็เคยได้แชมป์กับชลบุรีนะปี สองพันเจ็ด
อืม
ที่ชลบุรีได้แชมป์ตอนนั้นสมัยนั้นเขาก็เป็นนักเตะอยู่
อืม
ก็คงรู้แหละว่าเป็นใคร
เอออยากรู้แล้วเนี่ย
เออแป๊บนึงรอเขามาก่อนไม่
ถึงกับต้องโทรตามตัวแนนมาด่วนเลยเนี่ย
เออก็แต่ทำไมเขาเป็นโค้ชไม่ตรงต่อเวลาวะเขานัดบ่ายโมงตรง สำคัญรู้ว่าทำไมชอบมาร้านนี้
เออ
เพราะลงบัญชีพ่อได้เพราะลงบัญชีพ่อได้ <laughs> คือ อร่อยไหมอร่อยกูไม่รู้กูรู้กูกินฟรี เมื่อคืนนั่งกินกับพี่เตี้ยก็ลงบิลพ่อไป
อืม เออดีไหม
เฮ้ยอร่อยอร่อยอาหารที่นี่เขาอร่อยจริงของเขาสดอาหารทะเล โจเลย เฮ้ยเมื่อวานไอ้ยูก็ใส่เสื้อตัวนี้นี่หว่าที่เราไปถ่ายไอ้ยู
เพิ่งมาไม่เองนะพี่
เฮ้ยเมื่อวานไอ้ยูก็ใส่ตัวนี้อะ
ใช่เหรอ
ใช่ใส่เสื้อยืดตัวตัวนี้เลย
ใคร
ไอ้ยูพี่
อ๋
จริงเหรอ
ยูพี่อองตูเมื่อวานตอนถ่ายรายการยูยูมันใส่เสื้อยืดสีขาวยี่ห้อลายนี้เลย
อ
จริงเหรอ
เออ
อันนี้คือแขกรับเชิญที่บอลว่าใช่ไหมครับ
ใช่ครับพี่โจธีรศักดิ์โพอ้น
สวัสดีครับพี่สวัสดีครับ
สวัสดีครับสวัสดีครับ
ไม่ต้องแนะนำตัวอะไรมากเห็นหน้าเขาก็น่าจะรู้จักชื่อคนดูอยู่ก็น่าจะรู้อยู่แล้วว่าเขาคือใคร
เขาคือใครอ่ะนายไม่รู้
ฮะ
เขาคือใครนายไม่รู้
พี่โจไงธีระศักดิ์โพอ้นนะ
ธีรศักดิ์โพธิ์อ๋อ
เออว่าที่โค้ชใหม่ชลบุรี
อะไร <laughs> เรียกโค้ชเข้ามาจะคุยอะไรกัน
จะคุยสัญญาฉบับใหม่ <laughs> พูดเล่นพูดเล่นก็คือพี่ตอนนี้พี่เขาออกจากโคโคราชแล้วนะก็กลับมาพักผ่อนบ้านที่ชลบุรีเราก็เวลาว่างเราจะนัดทานข้าวกันอะไรอย่างเงี้ยแล้วร้านเนี่ยที่เรานัดกับเขามาเพราะตอนที่เขาออกจากโคราชใช่ไหมพี่
อืม
ใช่ครับ
ครั้งแรกอ่ะเขากลับมาที่ชลบุรีเราก็ชวนเขามานั่งทานข้าวกัน
อืม
ที่นี่ก็นั่งคุยคุยกันอะไรอย่างเงี้ยเหมือนรำลึกความหลังอะรำลึกความหลัง
อืม อืม
พี่โจพูดหน่อยพี่
ทั้ง
ก็ นะครับจริงๆแล้วก็ เป็นคนชลบุรีแหละโดยกำเนิดนะครับ แล้วก็เป็นอยู่ในชุดแชมป์ด้วยนะครับ ปีแชมป์อยู่ปีหนึ่งที่เสด็จเป็นโค้ชนะครับ
อ่า
แล้วก็แต่พอเลิกเล่นไปแล้วก็ไปอ่าเป็นโค้ชนะครับ ไม่ได้คิดไม่ฝันว่าจะเป็นโค้ชแล้วก็ไปเป็นโค้ชในหลาย ๆ ที่นะครับ วันนี้นะครับโอเคนะครับ ด้วยการที่เราไม่ได้ไม่ได้เป็นโค้ชที่โคราชแล้วก็เลยกลับมาต้องมาพักผ่อนที่บ้านนะครับพอดีเจออ่าบอลนะครับคุยกันนะครับจะคุยกันอยู่ตลอดอยู่แล้วก็ชวนมากินข้าวกันนั่งคุยกันตามภาษาพี่น้องนะครับ แล้วก็เห็นว่าร้านนี้อาหารอร่อยนะครับ วันนี้บอลก็เลยอยากจะกลับมากินอีกที่นี่นะครับ
เมื่อคืนเราเพิ่งกินด้วยกันเองพี่
<laughs> มีพี่เตี้ยด้วย
เออเมื่อคืนเพิ่งนั่งกินร้านนี้กับโค้ชเตี้ยด้วยแหละนั่งคุยกัน
นะครับโค้ชเตี้ยอยู่ด้วยเมื่อคืนนี้นะครับที่นี่
เออ
บอลเขาโทรตามผมด่วนเลยครับเนี่ย ผมก็
<laughs>
มีมีงานมีงานผมก็ไอ้งานอะไรนะครับเป็นคนนี้นี่เอง เดี๋ยวเราสั่งกับข้าวก่อนไหม
ได้เดี๋ยว
ครับผม
ให้ให้พี่โจสั่งกับข้าวก่อน
สั่งอาหารก่อนเดี๋ยวว่ากัน
ครับอ่ะบอลสรุปแล้วเรียกพี่มาวันนี้จะมาคุยอะไรอ่ะมีอะไรจะคุยเป็นพิเศษป่ะ
มีบอลอยากคุยกับพี่คือเมื่อคืนเอาจริงๆอะบอลเมาซะก่อน <laughs> บอลเมาเลยคุยกับพี่ก็ไม่ค่อยรู้เรื่องแต่ต้องบอกครับคุณผู้ชมที่ดูอยู่จะบอกว่าพี่โจเนี่ยเขาสิบปีแล้วนะที่ที่พี่เลิกดื่มใช่ไหม
ใช่ครับก็มาเปลี่ยนชีวิตตัวเองแต่ก่อนก็เป็นอ่าใช้ชีวิตคุ้มแหละนะฮะในตอนเป็นนักฟุตบอลอะไรเงี้ยเรื่องกินเรื่องเที่ยวเรื่องดื่มเรื่องอะไรแต่ว่ามันมีเหตุการณ์อ่าบางเหตุการณ์ที่มันทำให้เปลี่ยนชีวิตนะครับ
อ่า เพราะอะไรพี่เพราะอะไรทำไมถึงอยู่ดีหยุดไปเลย
ก็มันมี อ่าเรื่องธรรมะเนี่ยเขาจะบอกตลอดว่าถ้าไม่เห็นทุกข์ก็ไม่เห็นธรรม
อ่าฮะ
อ่ามันมีมันมีเหตุการณ์ทุกข์เรื่องเรื่องนึงเกี่ยวกับเรื่องครอบครัวด้วยแล้วเกี่ยวกับสิ่งที่เราทำมาแล้วรู้สึกว่าเราเราทำไม่ดี
อ่าฮะ อืม
มาแล้วก็เราเลยเลยเลยรู้สึกว่าอยากเปลี่ยนตัวเอง
อ
นะพอเปลี่ยนตัวเองปีแรกอ่ะมันโชคดีมากเลยมีโอกาสได้เป็นโค้ชเลยมันเหมือนดวงด้วยพอเปลี่ยนตัวเองมาปฏิบัติธรรมแล้วมันมีโอกาสดีๆเข้ามาเป็นโค้ชปีแรกเลยหลังจากนั้นนะวันนี้สิบปีแล้วก็มาปฏิบัติธรรมถือศีลสวดมนต์นั่งสมาธิภาวนาอะไรอย่างเงี้ยก็เลยเลิกเลิกดื่มมาสิบปี
ืม อืม อืม อื
มันเป็นโอกาสมันเขาเรียกว่ามันเป็น
ม
timing พอดีเลยที่ได้โอกาสเป็นโค้ชพอดีแล้วก็เป็นสิบปีที่ที่ปฏิบัติมาตลอด
อืม ก็คือพอเราปฏิบัติมามันก็เป็นความเชื่อด้วยใช่ไหมพี่แล้วก็มันเห็นผลเห็นผลเห็นเห็นภาพด้วย
ถ้า ถ้าถามพี่อ่ะพี่พี่เชื่อนะเพราะว่าเราเขาเรียกว่ามันเป็นปัจจตังปัจจตังคือเราจะรู้เห็นได้ด้วยตัวเองพอเราปฏิบัติมาเราจะรู้ว่าสิ่งที่มันเกิดขึ้นกับเรากับจิตของเรากับอ่าตัวของเราแล้วก็เขาเรียกว่ากับชีวิตของเราอ่ะมันมันมีแต่ดีขึ้น
อืม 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 อ
อ่าในทุกๆเรื่องอะไรเงี้ยโอกาสที่เข้ามาหรืออะไรก็แล้วแต่เราก็เลยรู้สึกว่าอ่าเรามีทางที่เราจะจะทำแล้วเราก็ไม่ได้มีความลังเลสงสัยเราก็ปฏิบัติมาตลอดสิบปี
ืม อืมนี่ใครดูอยู่นี่ทำแบบพี่โจได้นะเนี่ยเอาจริงๆนะแนนบอลเคยพี่เคยนั่งสมาธิแบบที่พี่โจสอนนะแต่คนบาปอย่างบอลแม่งบอลทำได้สองสองนาทีแม่งถือว่าเก่งที่หายเลย
<laughs>
<laughs> พี่โจคุยเรื่องฟุตบอลเลยดีกว่าพี่มันมีหลายคนอยากรู้มากเลยพี่ว่าบอลตัวตัวบอลเองบอลก็อยากรู้เพราะอะไรพี่ทำไมอยู่ดีพี่ถึงออกจากจากโคราชมา
อ่า อ่าจริงๆถ้าพูดอย่างนี้ก็เลยต้องพูดว่าอ่าขอบคุณก่อนดีกว่านะครับเพราะจริงๆออกมาวันที่ออกมาก็ก็ยังมีติดค้างอยู่ยังไม่ได้อ่าขอบคุณอะไรอาจจะมีขอบคุณในเรื่องอ่า เฟซบุ๊ก อย่างเดียวแต่ว่าอยากจะขอบคุณเรื่องของโอกาสที่ได้ไปทำทีมโคราชมันเหมือนที่บอกไปโคราชเป็นทีมที่ของแฟนบอลเยอะมากแล้วเราก็รู้สึกว่าเรื่องของ
อืม
passion อ่าตัวเรากับแฟนบอลมันตรงกัน
อืม
นะครับแล้วก็สิ่งที่พี่ทำงานสิ่งที่พี่ได้ทำงานพี่รู้สึกว่าแฟนบอลก็เขาเรียกสัมผัสได้นะครับก็ขอบคุณผู้บริหารทุกคนและกันที่ให้โอกาสไปตรงนั้นนะครับขอบคุณทีมสตาฟนะครับขอบคุณเจ้าหน้าที่ขอบคุณ น้องนักฟุตบอลทุกคนและที่สำคัญก็ก็แฟนบอลนั่นแหละ
อืม
นะครับก็ในปีแรกอ่ะอย่างปีแรกก็ถือว่าก็ทำผลงานได้ยังโอเคอยู่นะครับแล้วก็ในปีที่สองปีล่าสุดในเหลือห้านัดสุดท้ายนะครับเหมือนนัดสุดท้ายที่พี่ทำก็คือนัดไปเสมอสมุทรปราการ
อืม อืม อืม
นะครับเรารู้สึกว่า
ไปเยือนสมุทรปราการอืม
ใช่ไปเยือนสมุทรปราการแล้วเราเสมอ
อืม
นะครับเราก็เป็นโค้ชคนหนึ่งที่เรามี พี่คิดว่าเราเราเป็นลูกผู้ชายเนาะ
อืม
นะครับเรามี character ที่ชัดเจนเรารู้สึกว่านะครับผลงานในช่วงหลังๆนะครับมันมันเริ่มที่จะไม่ค่อยดี
อืม
นะครับถ้าเราถ้าเรารู้สึกว่าเราเราอยู่แล้วมีการเปลี่ยนแปลงแล้วถ้ามันดีขึ้นนะครับอันนั้นพี่ว่าพี่พี่พี่น้อมรับนะครับก็มันเป็นเรื่องของการที่เราคุยกันแหละนะครับกับทางทีมนะครับก็เห็นว่าสมควรที่จะมีการเปลี่ยนแปลงนะครับเพราะว่าท้ายสุดแล้วถ้าผลงานมันไม่ดีคนที่รับผิดชอบมันก็ต้องเป็นโค้ชอยู่แล้ว
อืม อืม อืมพออยู่แล้วใช่
นะครับอันนี้คือพี่พี่ยอมรับตรงนั้นได้นะครับแล้วเราก็ออกมาเราเรารักทีมนี้นะครับเรารู้สึกว่าถ้าการเปลี่ยนแปลงมันเกิดขึ้นแล้วทีมมันดีขึ้น
อืม อืม อืม
โดยที่เราออกมาพี่ว่าพี่จะเลือกทางนั้น
กับแฟนบอลโคราชพี่พูดหน่อยเพราะว่าอันนี้บอลพูดจริงนะพี่เป็นที่รักของแฟนบอลโคราชมากบอลเคยเห็นป้ายแฟนบอลโคราชตามสื่อต่างๆเดี๋ยวแนนไปหารูปอิน insert เอานะ
อ่าใช่ เคยเห็น
ที่แบบรักโค้ชโจไม่รักผู้บริหารทีมอย่างนู้นอย่างนี้โค้ชโจไม่อยู่เขาจะไม่เชียร์แล้วอะไรอย่างเงี้ยพี่รู้รู้สึกยังไงบ้างพี่
อันดับแรกเลยนะครับเห็นป้ายก็โอเคเราเราจะบอกว่าเรารู้สึกดีมากก็คงไม่ได้เพราะว่าเพราะว่าท้ายสุดแล้วถ้าเขาคิดว่า มันเหมือนพี่จะบอกตลอดว่าท้ายสุดแล้วไม่ว่าโค้ชจะเปลี่ยนแปลงมันเปลี่ยนแปลงได้ตลอดนักเตะมันเปลี่ยนแปลงได้ตลอดแต่ว่าทีมโคราชก็ต้องอยู่กับคู่กับคนโคราชตลอด
อืม
นะครับแต่อีกมุมนึงนะครับอีกมุมนึงมันก็รู้สึกว่าเฮ้ยเรารู้สึกภูมิใจนะครับเรารู้สึกภูมิใจภูมิใจอะไรนะครับไม่ใช่ภูมิใจว่าแฟนบอลขึ้นป้ายแบบนี้แต่ภูมิใจว่าเขาเห็นในสิ่งที่เราทำมา
อืม อืม
ตลอดเกือบสองปีนะครับสิ่งที่เราทำมาที่เราไม่ได้บอกใครอ่ะแต่ว่ามันมันแฟนบอลเห็นนะครับแล้วก็มันมีคุณค่าทางจิตใจ
อืม อืม อืม
นะครับเราไม่ได้อยากให้เขาเลิกเชียร์หรือเราไม่ได้อยากให้เขาไม่โอเคกับผู้บริหารหรอกนะครับเพราะท้ายสุดแล้วนะผู้บริหารก็พยายามที่จะทำเพื่อทีม
อืม
นะครับแล้วทีมก็พยายามที่จะทำผลงานให้ดีที่สุดในในแบบที่เขาจะทำได้แล้วกัน
อืม
พี่ก็จะบอกตรงๆว่าณวันนี้นะครับพี่บอกเลยว่าพี่ออกมาถ้าให้พี่กลับไปจะแก้ไขอะไรนะครับใน สองสาม ปีที่ผ่านมากับทีมโคราชพี่บอกว่าพี่เลือกที่จะแก้ไม่แก้ไขอะไรเพราะพี่คิด
อืม
อืม
ว่าในทุกๆวันอ่ะพี่ทำเต็มที่ที่สุดแล้วนะครับ
ผ่านแล้วทำเต็มที่
วันออกมาปุ๊บพี่ไม่มีคำถามว่าจะกลับไปย้อนไปทำอะไรเพราะพี่กลับไปย้อนพี่ทำอะไรไม่ได้แล้วนะครับพี่คิดว่าพี่เต็มที่ที่สุดแล้ว
อืม อืม
นะครับก็ขอบคุณแฟนบอลนะครับสิ่งที่แฟนบอลแสดงออกโค้ชโจเขาเรียกว่าพี่สัมผัสได้
อืม
นะครับแล้วแฟนบอลรักโค้ชโจแบบไหนโค้ชโจก็รักแฟนบอลแบบนั้น
อืม
นะครับวันหนึ่งเราไม่รู้หรอกวงการฟุตบอลมันแคบ
อืม
นะครับวันหนึ่งเราอาจจะกลับไปร่วมงานกันอีกก็ได้นะครับฉะนั้นเราก็มีมิตรภาพที่ดีต่อกันไว้แล้วก็มีความรักความปรารถนาดีกับแฟนบอลโคราชเหมือนเดิมนะครับกับทีมโคราชเหมือนเดิมนะครับ
อืม อืม แล้วอันนี้พี่ไหนๆอ่ะมาพูดถึงเรื่องนี้ละแล้วตอนนี้พี่ข่าวมันมีเยอะมากเลยว่าทีมนู้นทีมนี้สนใจติดต่อพี่ไปมันจริงเท็จยังไงพี่
อืม อืม
ก็ <laughs> รายการนี้เร็วเร็วเลยเร็วเลยนะครับก็
<laughs> นี่ไม่มีสคริปต์บอกแล้วอะไรกัน
จริงๆจริงๆจริงๆก็ ในสื่อต่างๆในเพจต่างๆอยากให้ไปออกเยอะมากนะครับแล้วก็ให้ไปตอบคำถามตรงนี้แต่บางบางทีเราก็อาจจะยังคิดว่าอาจจะยังไม่เหมาะ
อือฮึ
นะครับที่จะมาตอบตรงนี้เลยอะไรอย่างเงี้ยแต่ถ้าถามว่าเราก็ไม่ได้ปฏิเสธหรอกนะครับอย่างที่ข่าวบอกแหละว่ามีทีมที่มาติดต่อสนใจจริงแต่เราว่า
ครับ ยังไม่ต้องบอกชื่อทีมก็ได้พี่แต่มันมี
สถานี สถานี มันเหมือนสถานีต่อไปเหมือนเราก็ต้อง คิดถึง ทีมที่เราจะไปด้วย
ครับ
นะครับเพราะว่าด้วยตัวตนที่เราสร้างมาด้วย character ที่เราเป็นแบบเนี้ยนะครับเราอยากให้ทีมของทีมทีมทีมที่จะไปเนี่ย พี่ไม่ได้เลือกเพราะพี่คิดว่าพี่เลือกไม่ได้
อือฮึ
อืม
แต่อยากให้ทีมนั้นน่ะเลือกเราโดยที่เราเป็นเราอะนะครับเราอยากได้โค้ชโจเพราะว่าอ๋อโค้ชโจเขาทำงานแบบนี้เขามีจุดเด่นจุดนี้นะครับจุด
อืม อืม อืมอืมอืม
แข็งตรงนี้นะครับในการทำทีม
อ่าข้อดีของพี่เป็นยังไงอะไรฮะอ่า
ข้อดีของโค้ชโจเป็นยังไงอยากให้ทีมที่มาจิ้มโค้ชโจอะอยากให้เอาโค้ชโจไปเพราะอยากให้โค้ชโจไปทำทีมในแบบโค้ชโจอันนี้คือมัน
อืม
อืม
เป็นเขาเรียกมันเป็นมันเป็นเงื่อนไขแรกเลยเท่านั้นเองแล้วก็ไอ้เรื่องทีมจะทีมใหญ่ทีมเล็กทีมอยู่ตรงไหนหรือทีมอะไรอันเนี้ยมันเป็นเงื่อนไขรองที่เราจะต้องมาคุยกันดีกว่าแต่อย่างแรกื
อ ม
เราอยากรู้สึกว่าเฮ้ยอยากให้เขาเชื่อมั่นในตัวเราแล้วเขาเอาเราไปโดยที่เขาชอบชอบสไตล์ของเรา
อืม อืม
แล้วก็ให้สิทธิ์เราในการที่จะทำแบบนั้นนะครับแล้วก็โอเคเข้าใจได้ฟุตบอลปัจจุบันมันเรื่องของทีมเวิร์กสำคัญนะครับพี่คิดว่าในสิบปีอ่ะพี่มีประสบการณ์มากพอในการที่จะรู้ว่าอะไรควรที่จะทำ
อืม อืมอืม
อะไรอะไรที่รู้สึกว่าเราจะเรื่องของการแบ่งงานเรื่องของการทำงานทีมเวิร์กก็ด้วยก็ส่วนสำคัญแต่ท้ายสุดแล้วการตัดสินใจหรือความรับผิดชอบมันก็อยู่ที่โค้ชอยู่แล้วนะครับอยากให้ทีมที่ติดต่อหรืออยากให้ทีมที่อยากจะได้เราไปในสถานีต่อไปอะ
อืม อืม
support เราเชื่อมั่นเรา
อ่าเชื่อมั่นในตัวเรา
อ่าแล้วก็อยากได้ character แล้วก็อยากได้การทำทีมแบบเนี้ย
อืม
จริงๆอันนี้ก็เป็นเงื่อนไขแรกนะครับ
อืม มีทีมในดวงใจไหมพี่
ทีมในดวงใจจริงๆแล้วว่าโอ้โหถ้าพูดมันก็จะหาว่าอยู่ในรายการนี้แล้วก็มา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 พูดอะไร
ไม่ใช่ครับพูดได้เลย
คือจริงๆแล้วอะนะครับจริงๆแล้วอะ ชลบุรีอะมันเป็นเขาเรียกว่าพี่เป็นคนเกิดชลบุรีเนาะนะครับเกิดโรงพยาบาลชลบุรีแท้ๆนี่แหละนะครับเรียนชนราษฎรบำรุงชนชายนี่แหละ
อ่า อ่า
แล้วก็เติบโตขึ้นมากับความเป็นชลบุรีเลยนะครับพ่อแม่ครอบครัวอยู่ชลบุรีมาตลอดอะไรเงี้ยแต่ว่าวันหนึ่งก็มีเขาเรียกว่าจุดหักเหก็ได้ไปเรียนที่กรุงเทพคริสเตียนไป
อืมอืม
อยู่ที่กรุงเทพไปเล่นกสิกรไปทำงานที่กรุงเทพได้ไปเล่นที่สิงคโปร์แล้ววันหนึ่งอยู่ๆก็ได้กลับมาเล่นชลบุรีในชุดแชมป์
อืม
นะครับอันนี้ต้องต้องต้องขอบคุณนะครับขอบคุณพี่นพก่อนนะครับพ่อบอลแหละนะครับคุณอนบสิงห์โตทองที่ดึงพี่กลับมาในเลกที่สองนะครับมาตอนนั้นมากับณัฐพรพันฤทธิ์นะครับอันนั้นมันเป็นหน้าแรกเลยที่กลับมาโดยรู้สึกตื่นเต้นมาก
ปีสองพันเจ็ด อ่า อืม
นะครับต้องพูดจริงๆว่าตอนนั้นเราไม่ได้เป็น
เหมือนมาเล่นมันมาเล่นให้บ้านเกิดตัวเอง
เล่นให้บ้านเกิดตัวเองโดยที่เราต้องยอมรับว่าตอนนั้นชลบุรีอ่ะดาวรุ่งดีๆเยอะมากเรากลับมาจริงๆเราก็ไม่ได้เป็นตัวหลักหรอกนะครับแต่เราเขาเรียกอะไรเราได้อานิสงส์ในการที่จะอยู่ในทีมชุดแชมป์ด้วย
อืม อืม
นะครับเป็นแชมป์แรกของทีมภูธรที่ได้แชมป์ตอนนั้นตื่นตัวมาก
อืม
นะครับเรารู้สึกว่าเราภูมิใจเพราะเราเหมือนเป็นคนชลบุรีคนเดียวในชุดนั้นมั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 นภูมิใจจริงๆ
ครับ อืม
นะครับแล้ววันเวลาเราต้องยอมรับว่าโอเคเราก็ไปเล่นที่จันทบุรีไปเล่นที่เชียงรายแล้วก่อนที่จะเริ่มงานโค้ชต้องยอมรับว่าณตอนนั้นที่เราเป็นโค้ชปีแรกอ่ะกับชลบุรีอ่ะมันมันเขาเรียกว่าการการที่จะคิดถึงการเป็นโค้ชชลบุรีอ่ะมันเป็นไปไม่ได้เลย
อืม
เพราะชลบุรีต้องมีโค้ชที่ดีๆมากๆนะครับไม่ว่าจะเป็นพี่เฮงไม่ว่าจะเป็นวาดะหรือตอนนั้นชลบุรีอ่ะจะสู้ในการที่จะเป็นแชมป์ตลอด
อืม อืม
นะครับที่สองเนี่ยไม่พอใจเลยนะครับตอนนั้นพี่โก้มาทำได้ที่สองก็ไม่ได้พอใจคือ
อืม อ่าพี่โก้ก็ขอลาออก
ขอลาออกเลยขนาดได้ที่สองนะครับชลบุรีจะเป็นแชมป์ตลอดซึ่งมันเป็นไปไม่ได้ที่โค้ชโจจะฝันว่าในอาชีพโค้ชที่เริ่มมาเนี่ยจะมาเป็นโค้ชชลบุรีมันเป็นไปไม่ได้เพราะว่าเราต้องยอมเราไม่ได้คู่ควรแล้วเราเอื้อมไม่ถึงกับความเป็นโค้ชชลบุรีแต่ณวันนี้ในสิบปีที่เราไป
อืม
ทำงานมาที่เราไปอาชีพโค้ชมา
สู่อาชีพโค้ชที่เราเป็นมาอืม
เราก็พยายามผลักดันตัวเองนะครับเราก็เราก็คิดว่าเอ้ยนะวันเนี้ยนะครับโอเคละนะครับถ้าถ้าถามว่าทีมในฝันนะครับเราก็ต้องบอกว่ามันเป็นมันเป็นสิ่งที่ในชีวิตเนี่ยที่เกิดมาแล้วว่าวันหนึ่งต้องกลับมารับใช้บ้านเกิดตัวเอง
อืม
เรามี passion เรามีอารมณ์ร่วมเราทำทีมโดยที่รักทีมรักแฟนบอลเชียงรายรักแฟนบอลพีทีระยองรักแฟนบอลโคราชแล้ววันหนึ่งถ้าเรากลับมาบ้านเกิดอ่ะ
อืม
มันจะเป็นอารมณ์แบบไหน
พอแล้วพี่โจยาวเลยสรุปคือชลบุรีใช่ไหมพี่
โอ้โหแล้วเราจะเอาพี่หรือเปล่าล่ะ
โอ้โหตอนนี้ต้องเป็นสะสมครับเนี่ยเดี๋ยวโค้ชเตี้ยดูอยู่เดี๋ยวโค้ชเตี้ยงอนอีกนะนาทีนี้ต้องเป็นสะสมด้วยด้วยผลงานด้วยความบ้าของเขาอะเหมือนอย่างที่พี่โจรู้อะนะเขากล้าใช้เด็กกล้าดันเด็ก
อ่า กล้าได้กล้าเสีย
แล้ว passion เขาบอกว่าก็เหมือนพี่อะเวลายืนคุม <coughs> จิตวิทยาเวลาคุมทีมการกระตุ้นลูกทีมอะไรเงี้ยณเวลาเนี้ยยังไงบอลต้องยืนยันว่าต้องเป็นสะสมก่อนแต่ถ้าหมดจากสะสมแล้วก็อาจจะเป็นพี่ก็ได้ในอนาคต
เออ
ครับอันนี้อันนี้อันนี้จริงเมื่อวานก็ได้คุยกันเนาะนะเมื่อวานแล้ว
เอาพี่อ่ะมันต้องมีโค้ชในดวงใจ
อ่า
พี่มีใครเป็นโค้ชในดวงใจ
เออ
ก็จริงๆมาพูดมาขนาดนี้จริงๆแล้วจริงๆชอบพี่เตี้ยชอบพี่เตี้ยเพราะว่าเมื่อวานเนี้ยอย่างเมื่อวานนี้เราก็มาที่นี่แล้วเนาะนะเพราะว่าให้บอล
บอลจำไม่ได้เมื่อคืนบอลเมา
ให้บอลนัดพี่เตี้ยมาคุยเพราะว่าจริงๆเป็นครั้งแรกที่มาคุยกับพี่เตี้ยโดยเป็นการส่วนตัวนะครับก็ชื่นชมเขาแล้วก็มาแลกเปลี่ยนกันนะครับเป็นพี่เตี้ยแหละนะสะสมเพราะประเสริฐชอบ character เขาแล้วก็ความเป็นตัวตนของเขานะครับโค้ชโค้ชไทยมันต้องแบบเนี้ย
อืม อืม
นะครับไม่ใช่ว่าอะไรก็ได้อะไรอย่างเงี้ยนะครับอยากจะให้ให้มันรู้สึกว่าเป็นแบบพี่เตี้ยพี่เตี้ยมีตัวตนของเขามี character มีจิตวิทยาที่ชัดเจน
อืมอืมอืม อืม ความเป็นตัวเองความเป็นตัวตนของเขา
ความเป็นตัวของตัวเองของตนมันคือถ้าพูดถึงพี่เตี้ยเนี่ยเรารู้เลยสะสมพบประเสริฐเป็นคนแบบไหน
อืม
ถูกไหมครับแล้วก็เรื่องของความกล้าได้กล้าเสียเราดู
อืม
อืม
ว่าการใช้เด็กอ่ะบางทีเปิดทีวีดูชลบุรีแข่งอ่ะในฐานะโค้ชพีทีระยองโค้ชโคราชหรือโค้ชเชียงรายก็ตามพอเปิดดูตอนที่ชลบุรีแข่งโอ้โหทำไมพี่เตี้ยกล้าใช้น้องคนนี้กล้าใช้น้องคนนี้กล้าใช้น้องคนนี้เอ้ยเป็นเราเรายังรู้สึกว่าเราไม่กล้าที่จะทำเลยแต่พี่เตี้ย
อืม อืม อืมอืม
อืม
คือ เหมาะกับชลบุรีมากในการที่จะกล้าให้โอกาสเด็กโอเคพี่เฮงสร้างเด็กมาพี่เตี้ยกล้าใช้แล้วก็เขาเรียกว่าสร้างมูลค่าให้เด็กแต่ละคนนะครับขึ้นมาจับต้องได้
อืม
นะครับก็อันนี้เป็นสิ่งหนึ่งที่ที่รู้สึกว่าพี่เตี้ยสร้างความสมดุลให้กับชลบุรีแล้วก็ณวันนี้คือเขาคือคนที่ใช่สำหรับชลบุรีและเขาก็เป็นไอดอลคนหนึ่งของของพี่เหมือนกัน
อื
นี
นะ
มโอ้ย่สะสมดูอยู่นี่ลอยเลยนะเนี่ยอยู่นี่ลอยเลยนะเนี่ย โอ้ยสะสม โอเคพักก่อนกินก่อนดีกว่า
เป็นไงศักดิ์สิทธิ์
เมา
โอ้โห
เมาแต่หัววันเลย
อยู่กับพี่โจนี่ ความรู้เพียบเลยนะ
ได้ได้ได้ข้อคิดเยอะพี่โจเป็นโอ้โหแบบได้ข้อคิดเยอะจริงๆอันนี้แบบเป็นสาระเลยแต่เวลารายการเราอ่ะมันไม่ได้มีถ่ายทั้งหมดที่เรานั่งกินข้าวกันแล้วเราคุยกันแต่ได้ข้อคิดอะไรจากพี่โจเยอะมาก
อืม อืม
และอีกหนึ่งประโยคที่บอลชอบมาก พี่โจเคยบอกว่า ตอนที่เขาเล่นเป็นนักเตะให้ให้ชลบุรีเขาเขาได้แชมป์ อนาคตตอนเนี้ยณทุกวันเนี้ยเขาเป็นโค้ชอยู่เขาก็อยากที่จะ เป็นโค้ชให้ชลบุรีแล้วทำให้ได้แชมป์
นี่
แต่อาจจะไม่ใช่เวลานี้มันจะไม่ใช่เวลาของเขาอนาคตอาจจะเป็นแบบนั้น
อืม อืม อืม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 
ถูกไหมพี่
ครับก็อันนี้ก็โอ้นี่จำแม่นนะเนี่ยขนาดคุยกันมานานแล้วอะไรเงี้ยก็เป็นเรื่องที่คุยกันสองคนนะนะตอนนั้นเคยบอกไว้ว่าโอเคนะมันอาจจะไม่ใช่อ่าอ่าเวลาใกล้ๆนี้หรอกอาจจะเป็นเรื่องของอนาคตแต่ก็คิดคิดไว้ว่านะครับมันมันฝันไว้ว่ามันมันอยากเป็นแบบนั้นอะไรเงี้ยนะก็โอเคแล้วท้ายสุดแล้วก็ชลบุรีก็คือบ้านนะเนาะนะวันหนึ่งท้ายสุดแล้วเราก็ต้องกลับบ้านนะครับ
จำแม่นจำแม่น
อืม
ก็บอลบอกพี่โจว่าอะไรวะขนาดพี่เตี้ยคนกรุงเทพคนนครสวรรค์ไม่ใช่คนชลบุรี passion ยังมาเต็มเลย inner นี่มาเต็มแล้วคนชลบุรีจะไม่ inner มาเต็มได้ไง
<laughs> เออ
แป๊บหนึ่งได้ปะขอเทเล่าก่อน
ได้ ได้ <laughs> เฮ้ยบอลอย่างเงี้ยถ้าเกิดเราไม่ต้องรอเวลาเราเอาพี่โจมาทำเป็นโค้ชเลยได้ไหม
ถามว่าได้ไหมก็ได้นะเดี๋ยวบอลก็สถาสถาปนาตัวเอง <laughs> เป็นผู้อำนวยการสโมสร
เออ
และให้พี่เตี้ยเป็นผู้จัดการทีมให้พี่โจเป็นหัวหัวหัวหน้าโค้ช
ได้เหรอ
มันก็ได้ไม่ได้แต่คงทำงานด้วยกันไม่ได้หรอกเขาเขาเรียกว่าอะไรพี่เสือสองตัวอยู่ถ้ำเดียวกันไม่ได้
ที่บอลพูดว่าชอบอ่าคำพูดพี่ใช่ไหมนะพี่ก็มีอยู่เรื่องประทับใจอีกเรื่องหนึ่งเหมือนกันนะที่พี่ก็ยังไม่ได้บอกเลยก็คือว่าตอนที่พี่ออกมาจาก
อืม โคราช
โคราชเนี่ยอ่าแล้วกลับมาพักผ่อนที่บ้านเนี่ยนะครับมีอ่า message ทางไลน์มาจากสะสมภพประเสริฐนะครับพี่
อืม
อ่า
พี่ปลื้มเลยนะพี่อ่านเขาแล้วพี่เตี้ยก็ส่งมาประมาณว่าเอ้ยมีฝีมือนะครับพักผ่อนแล้วก็รีบกลับมานะครับมาทำให้โค้ชไทยเขาเขาเขาเห็นว่าโค้ชไทยมีดีไม่แพ้โค้ชต่างชาติมาช่วยกันทำตรงนี้นะครับมาช่วยยกระดับโค้ชไทยกันอะไรเงี้ยซึ่งมันเป็น กำลังใจที่ดีมากนะครับจากมุมโค้ชด้วยกันแล้วโดยเฉพาะพี่เตี้ยเป็นโค้ชที่เป็นต้นแบบเป็นไอดอลของเราเราก็รู้สึกประทับใจคำพูดนี้ทำให้เรามีพลังในการที่อยากจะกลับไปทำงานอีกครั้งหนึ่ง
อ่า อ่า โอ้ยสะสมดูอยู่นี่ลอยเลยนะเนี่ยอยู่นี่ลอยเลยนะเนี่ย
เออ
โอ้ยสะสม
<laughs>
โอเค
อันนี้คือ
เนี่ยคือคำพูดที่พี่เตี้ยไลน์หาพี่โจ
อ๋อเอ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 อ
นี่นะนะคนเก่งมีฝีมืออะไรอย่างงี้นี่นี่พี่ตูดมาให้รู้ว่าคนไทยไม่แพ้พวกต่างชาติ
อ
อ่ามันเป็นืคำพูดคำพูดหนึ่งที่เราเรารู้สึกว่าเราเรามีกำลังใจนะครับจากโค้ชที่เป็นต้นแบบเหมือนที่บอกไปนะครับก็ขอบคุณนะฝากขอบคุณพี่เตี้ยมาตรงนี้ด้วยแล้วก็พยายามที่จะกลับไปทำงานให้ได้เร็วที่สุดนะครับ
ม อืม
ทำงานที่ชลบุรีเหรอพี่
ไม่ใช่
<laughs>
ก็รอรอรอพี่เตี้ยออกก่อน
นี่พี่เตี้ยนั่งดูอยู่นี่พี่เตี้ยคงคิดอะไรนะไอ้เหี้ยกูโดนแทงหลังว่าวันเนี้ยตอนเนี้ยพวกมึงนั่งกินกันสองคนมึงแทงหลังกูบ้างวันเนี้ยอะไรเงี้ย
อืมใช่ใช่
ไม่มีแทงครับเราแทงต่อหน้าเลย เอาพี่โจสุดท้ายเลยพี่ฝากอะไรถึงแฟนคลับพี่หน่อยครับหรือแฟนโคราชหรือใครก็แล้วแต่แฟนบอลที่เขาติดตามพี่อยู่เชียร์พี่อยู่ให้กำลังใจพี่อยู่
อ่าโอเคนะครับก็ อ่าฝากช่องทางนี้แล้วกันนะครับสุขศักดิ์สิทธิ์ก็ขอให้แฟนบอลที่อ่าเชียร์ support โค้ชโจมาตลอดนะครับก็ ขอบคุณมากนะครับแล้วก็กำลังใจนั้นนะครับก็โค้ชโจก็สัมผัสได้แล้วก็ สถานีต่อไปจะเป็นที่ไหนก็ติดตามนะครับแล้วก็ไม่ว่าจะเป็นที่ไหนก็อยากให้เชียร์กันต่อไปนะครับในงานโค้ชอะท้ายสุดแล้วนะครับมันมันไม่มีใครที่ชนะตลอดหรอกนะครับแล้วก็ไม่มีใครที่ประสบความสำเร็จตลอดแม้กระทั่งโค้ชระดับโลกนะครับโค้ชระดับโลกก็มีการผลงานไม่ดีนะครับมีทำทีมดีมีการโดนไล่ออกอะไรมันเป็นปกติของทั่วโลกอยู่แล้วนะครับแต่ว่าระหว่างทางที่มันสำคัญคือเรื่องของกำลังใจนะครับก็อยากให้แฟนบอลทุกคนเป็นกำลังใจให้ไม่ว่าสถานีต่อไปโค้ชโจจะไปอยู่ที่ไหนนะครับอันนี้ก็ขอบคุณมากนะครับแล้วก็ในเรื่องของชลบุรีนะครับก็อันนี้คือบ้าน
อืม เออไม่พูดถึงชนชลบุรีแล้วฝากกันถึงแฟนบอลฉลามชลหน่อยครับ
แฟนบอลฉลามชลก็ <laughs> ปีนี้นะครับปีนี้ผลงานดีมากนะครับพี่เตี้ยทำผลงานดีมากแล้วก็สร้างเด็กหลายๆคนขึ้นมานะครับแล้วก็ ตอนนี้ยังมีลุ้นอยู่ในถ้วยโตโยต้าลีกครับนะครับรอบสี่ทีมนะครับก็จะเจอประจวบนะครับจะเจอประจวบก็เป็นกำลังใจให้ผมว่าถ้วยนี้นะครับพี่เตี้ยเขาเป็นเจ้าพ่อบอลถ้วยอยู่แล้วนะครับมีสิทธิ์ที่จะได้แชมป์แล้วก็ผลงานในลีกยังสามารถที่จะลุ้นนะครับทำอันดับไป เอ ซี แอล ปีหน้าได้นะครับก็ฝากแฟนบอลฉลามชลนะครับช่วยเชียร์นะครับแล้วก็สนับสนุนทีมนะครับโดยที่มีเป็นเฮดโค้ชเป็นสะสมพบประเสริฐนะครับพี่เตี้ยผมคิดว่าปัจจุบันคือคนที่ใช่สำหรับชลบุรีในการที่จะสร้างเด็กในการที่จะสร้างความสำเร็จในการที่จะดึงศักยภาพของเด็กชลบุรีออกมาในการที่จะต่อกรกับทีมใหญ่ๆนะครับก็ฝากเป็นกำลังใจให้กับชลบุรีด้วยนะครับก็วันหนึ่งนะครับเดี๋ยวโค้ชโจก็จะกลับบ้านอยู่ดีนะครับ
<laughs> โอเค วันนี้ครบเครื่องเรื่องของสุขศศินะครับ มันเป็นความสุขของบอลวันหนึ่งที่ได้กินเหล้าแล้วโทรโชว์ชวนพี่โจมานั่งพูดพูดคุยกันอ่าหลาย
ได้พูดคุยกันอืม
ๆ เรื่องที่เชื่อมั่นเลยว่าคนดูอยู่อ่ะเขายังไม่รู้หรอกว่าเป้าหมายของพี่โจเป็นยังไง ตัวตนของพี่โจเป็นยังไงอะไรเงี้ยวันนี้เราได้รู้ทั้งหมดแล้วนะครับ ก็ อี พี นี้เราล่ำลากันตรงนี้เลยครับ ร้านริมทะเลซีฟู้ดครับ อ่างศิลา เก้าโมงครึ่งถึงสี่ทุ่มมากันได้ครับ อยากรู้ว่าร้านนี้ดีดีเด็ดยังไง อี พี ที่ ยี่สิบสี่ ย้อนไปดูครับ
ทำไม
ร้านนี้
ทำไมถึงชอบมาร้านนี้
กินฟรี
ทำไมอ่ะ
ลงบัญชีพ่อ
<laughs> ขอบคุณสปอนเซอร์หน่อย
แค่นั้น อ่ะขอบคุณสปอนเซอร์ลืม <laughs> ขอบคุณลาวันทรานสปอร์ตนะครับรถสไลด์ on รถสไลด์ ยี่สิบสี่ ชั่วโมง ทั่วประเทศไทย ติดต่อไปได้ครับ ที่เพจของลาวันทรานสปอร์ต มีปัญหาเรื่องรถสไลด์ รถยกอะไรต่างๆ ก็ลาวันทรานสปอร์ตห้ามลืมครับ นะครับ แล้วก็อีกอย่างนะครับ นี่ครับ ผลิตภัณฑ์กีฬา เอฟ พี ที นะครับ โรงงานฟุตบอลไทยสปอร์ตดิ้งกรุ๊ปนะครับ ที่เอื้อเฟื้อเสื้อของทีมงานเรา แล้วก็รวมถึงเสื้อแจกทุกๆ อี พี แต่ อี พี นี้ เราต้องเอาของพี่โจแจกเขาว่ะ
ไม่รู้ปกติคือถ้า
เออไม่มีสคริปต์ว่ะไม่มีสคริปต์เลยนี้
ปกติถ้าเกิดเจอนักบอลจะต้องมีของ
เออ พี่โจมีอะไรแจกไหมพี่ ของพี่อะไรก็ได้ สักชิ้นหนึ่ง
อ๋อเสื้อเหรอก็เดี๋ยวกลับไปดูเสื้อแล้วกันน่าจะมีเสื้อเสื้อทีมสโมสรที่ผ่านมาอยู่อะเสื้อแต่มันไม่แน่ใจ
เสื้ออะไร เสื้อเสื้อเสื้อเป็นโค้ชก็ได้ เสื้อ เสื้อสตาฟอะไรเงี้ย มีไหมพี่
น่าจะมีอยู่นะน่าจะมีอยู่น่าจะมีอยู่น่าจะมีอยู่เดี๋ยวของโคราชน่าจะมีอยู่
เฮ้ย
อ่าเสื้อโคราชดีกว่า
เดี๋ยวไปดู
อ่าอ่าอ่า
อ่าเดี๋ยวเป็นเสื้อสตาฟโคราชนะครับ ก็เหมือนเดิมครับ กฎกติกา ก็ใครที่คอมเมนต์เข้ามาแล้วก็แชร์ตามกฎกติกาเหมือนทุกๆ อี พี นะครับ แล้วเดี๋ยวเราจะให้พี่โจเป็นคนเลือก
อืม
ว่าพี่โจถูกใจคอมเมนต์ไหนมากที่ที่สุด
อืม
คนนั้นก็จะได้รับเสื้อของพี่โจไปเลย
อืม
เสื้อตอนที่สโมสรล่าสุด อ่าโคราช
เออ โอเค
โอเคจบชน
งั้นชน เอ้า ชน